กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพ สมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายบัญชาสุขแก้วอธิบดี กรมประมงได้รับมอบหมายจาก กรรมาธิการวิสามัญ ให้ตอบในประเด็นนี้ครับก็ขอเรียน ที่ประชุมนะครับใน มาตรา 4 นิยาม คำว่าประมงพื้นบ้านคำว่าทะเลชายฝั่ง ซึ่ง ตามตัวบทเดิมหมายถึง ทะเลที่อยู่ใน ราชอาณาจักร นับจากเขตชายฝั่งออกไป3 ไมล์ทะเล แต่ถ้ากรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการ ทรัพยากรสัตว์น้ำ จะออกกฎกระทรวงกำหนดให้เขตชายฝั่ง บริเวณใดนับจาก ชายฝั่งออกไป น้อยกว่า 3 ไมล์ก็ได้แต่ต้องไม่น้อยกว่า 1.5 ไมล์ และให้มากกว่า 3 ไมล์ก็ได้แต่ต้องไม่เกิน 12 ไมล์ นะครับเพราะว่าเขตชายฝั่งเป็นเขตที่มีความสำคัญดังที่ท่านผู้ทรงเกียรติ ได้นำเรียน แต่โดยทาง กายภาพยังมีอยู่หลายพื้นที่ ที่กำหนดว่า กรณีในบริเวณนั้นทางกายภาพ มีข้อจำกัดกฎกระทรวงดังกล่าวจะกำหนดเขตทะเลชายฝั่งให้มีระยะน้อยกว่า 1.5 ไมล์ทะเลก็ได้แต่ต้องไม่กระทบต่อความยั่งยืนของทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่ง ก็ขอเรียนว่า โดยปกติ ต้องไม่น้อยกว่า 1.5 ไมล์ทะเล แต่กรณีจำเป็นทางกายภาพยกตัวอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ต กับจังหวัดพังงา ซึ่งมีเขต เกาะจำนวนมาก ในทางกายภาพในการออกกฎกระทรวงนั้นไม่สามารถจะ ออกกฎกระทรวงให้ได้ 1.5 ไมล์ทะเลได้ ก็มีความจำเป็น ที่จะต้อง ออกกฎกระทรวง นะครับให้คลุมพื้นที่ นะครับในเขตทั้งสองจังหวัดนี้แต่ต้อง นะครับ ไม่เกิน ในเขตที่กำหนดของแต่ละจังหวัดยกตัวอย่างที่ภูเก็ตกับพังงาท่านจะเห็นว่า ในจังหวัดภูเก็ตมีสะพานสารสินกับ จังหวัดพังงา วัดยังไงก็ ถ้าแบ่งกันคนละ 1.5 ไมล์ก็ไม่สามารถแบ่งกันได้ฉะนั้นเป็นข้อจำกัดทางกายภาพกฎหมายฉบับนี้เลยเขียนเป็นข้อยกเว้นว่าถ้าจำกัดทางกายภาพที่ไม่สามารถให้ ออกถึง 1.5 ไมล์ทะเลได้แล้วก็ ให้ สามารถน้อยกว่า 1.5 ไมล์ทะเลได้แต่ต้องไม่กระทบต่อความยั่งยืนของทรัพยากรทะเลและชายฝั่งครับก็มีแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวก็ขอเรียนว่าเรื่องนี้นะครับเป็นข้อจำกัดในนิยามเดิมตามข้อกฎหมายที่จะทำให้การออกกฎในระดับกฎกระทรวงที่จะมาใช้บังคับนั้นเดินไปด้วยความไม่เหมาะสมและไม่สอดคล้องก็มีความจำเป็นครับก็ขอเรียนที่ประชุมครับ เรียนท่านประธานที่เคารพผมบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงก็ขอเรียนชี้แจงไปในคราวเดียวกันทั้ง2มาตรานะครับคือมาตรา 9 และมาตรา 10 ซึ่ง ใน มาตรานี้ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติ ซึ่งตามมาตรา 19 ที่ไม่ได้รับการแก้ไขในครั้งนี้แห่ง พระราชกำหนดการประมงคณะกรรมการนโยบาย ประมงแห่งชาติจะมีหน้าที่อยู่10เรื่อง เรื่องสำคัญก็เป็นเรื่องกำหนดนโยบายด้านพัฒนาการประมงทั้งในน่านน้ำการส่งเสริมอาชีพนอกน่านน้ำเพาะเลี้ยงอุตสาหกรรมการควบคุม ทั้งหลายเพื่อให้ปริมาณสูงสุดสัตว์น้ำซึ่งอยู่ในมาตรา 19อันคือ หน้าที่หลัก ทีนี้องค์ประกอบของคณะกรรมการเพื่อให้มีความได้สัดส่วนแห่งอำนาจหน้าที่ซึ่งจะไปออกนโยบายต่างๆดังที่เรียนนั้นก็ได้กำหนดสัดส่วนให้ส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงและส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย12 ท่านและก็กำหนดผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งจำนวน 12 ท่าน เช่นกันก็สัดส่วนที่เท่ากันนอกนั้นในกรณีที่เป็นหน่วยงานที่เป็นลักษณะของ สภาเกษตร สภาหอ สภาอุดก็อีก3ท่านเป็นตัวแทนอย่างละหนึ่ง ส่วน ผู้เป็นประธานก็คือนายกรัฐมนตรีหรือรองที่ นายกแต่งตั้งและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นรอง ฉะนั้นเราก็จะเห็นสัดส่วนนะครับในความเหมาะสมระหว่างส่วนราชการกับส่วนของพี่น้องตัวแทนผู้มีส่วนได้เสียเท่ากันคือ 12 12 ทีนี้ กรณีของผู้ใช้แรงงาน ใช่ครับวัตถุประสงค์หลักของกฎหมายซึ่งได้กำหนดไว้ อยู่ในกฎหมายฉบับนี้ในมาตรา 4 ว่ากฎหมายนี้มี จุดมุ่งหมายเพื่อจัดระเบียบการประมงและก็ สนับสนุนที่สำคัญก็คือ ในเรื่องการประมงเป็นสำคัญตั้งโดยมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด15 ข้อ 1 ใน 15 ข้อ ก็มิให้ละเลยเพื่อการคุ้มครองสวัสดิภาพในการทำงานของแรงงานในภาคประมงแต่เราจะเห็นว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ นะครับในด้านแรงงานดังที่เรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่มาตราที่ยกเลิกไปเมื่อกี้ก็มีกฎหมายหลักมีระบบของประเทศที่มีกฎหมายกลางเป็นผู้ดูแลพี่น้องภาคแรงงานอยู่แล้วฉะนั้นถ้าจะเพิ่มสัดส่วนพี่น้องภาคแรงงานมาอีก1คนก็จะทำให้สัดส่วนตรงนี้ ขาดความเหมาะสมและไม่ได้สัดส่วนประกอบกับดังที่เคยนำเรียนไว้หลายเวทีว่าเรามีปลัดกระทรวงแรงงานซึ่งเป็น ผู้ดูแลในภาพใหญ่ของเรื่องแรงงานอยู่แล้วก็น่าจะมีความเหมาะสมจึงมิได้ กำหนดให้มีตัวแทน ภาคแรงงานมาเป็นตัวแทนโดยตรงในผู้ทรงคุณวุฒิอีกครั้งหนึ่งส่วนการกำหนดให้มีจำนวน 12 คนนั้นก็เป็นหลักในการเขียนกฎหมายเมื่อเจตนารมณ์ของในมาตรานี้เขียนให้ชัดว่าต้องมีตัวแทนผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับมาจากด้านต่างๆด้านละคนนะครับไม่ว่าผู้แทนสมาคมในด้านประมงพื้นบ้านด้านประมงพาณิชย์ด้านการประมงนอกน่านน้ำด้านการประมงน้ำจืดด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดด้านแปรรูปนะครับมาด้านละคนนอกนั้นก็เป็นนักวิชาการ ด้านการประมงชายฝั่งเพาะเลี้ยงชายฝั่งด้านประมงทะเลด้านนอกน่านน้ำด้านการประมงน้ำจืด ด้านอุตสาหกรรม และด้านสิ่งแวดล้อมด้านละ1คนซึ่งได้กำหนดให้แต่ละด้านอยู่แล้วฉะนั้นการที่กำหนดตัวเลขเพื่อมิให้เกิดปัญหานะครับในการแต่งตั้งของ รัฐมนตรีที่จะเลือกตั้งแค่10คน11คนความไม่ได้สัดส่วนของพี่น้องผู้เป็นตัวแทนด้าน ผู้ทรงคุณวุฒิก็อาจจะเกิดขึ้นอีกก็เลยกำหนดให้มีจำนวนที่ตายตัวคือจำนวน12คนขอกราบเรียนครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาวุฒิ ทุกท่านนะครับในมาตรานี้เป็นมาตราที่สำคัญยิ่งดังที่ทุกท่านได้นำเรียนเนื่องจาก สัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมก็ดีสัตว์ หายากและใกล้สูญพันธุ์ก็ดี เขามองว่าเป็นสมบัติของโลกไม่ใช่เป็นสมบัติ ของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้ค้า รายใหญ่ได้ให้130ประเทศจะต้องแสดงให้ได้ว่า สินค้าที่ส่งไปให้เขาบริโภคนั้นจะต้องไม่จับจากเครื่องมือที่กระทบ ต่อสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งกรมประมงเองก็ได้ดำเนินการส่งข้อมูลนะครับคงไม่พูดซ้ำตรงนี้ แต่ยังมีเครื่องมืออีกประเภทเดียวที่ตอนนี้เขาให้เราส่งเพิ่มเติมก็คืออวนติดตา ก็เช่นอวนติดปลาทูอวน ลอยจมกุ้งอวนลอยปลาประมาณนี้ซึ่งกรมกำลังทำข้อมูลกับทช.อยู่ทีนี้สาระสำคัญที่เพิ่มขึ้นมันต่างอะไรจากเดิม ตรงนี้สำคัญมากนะครับอันเดิมนี่ห้ามไม่ให้ผู้ใดจับหรือล่า ก็คือเจตนานะครับห้ามเลย ซึ่งพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปัจจุบัน ก็คุ้มครองเช่นกัน อีกฉบับหนึ่งนะครับคือห้ามจับและห้ามล่า สัตว์เหล่านี้ นะครับแล้วก็ นำขึ้นเรือหรือห้ามนำขึ้นเรือ เว้นแต่มีความจำเป็นเพื่อช่วยชีวิต เท่านั้นจึงจะให้นำ ขึ้นเรือได้ นะครับแต่วรรคสองที่ใส่ขึ้นมาเนี่ย เป็นการใส่เพื่อให้สอดคล้องกับ ทางสหรัฐอเมริกานะครับว่าประเทศไทยเราได้วิวัฒนาการกฎหมายในการเพื่อที่จะดูแลสัตว์น้ำกลุ่มเหล่านี้โดยเฉพาะสัตว์ทะเล เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งในบริบทของพี่น้องชาวประมงนะครับในการทำการประมงนั้นสัตว์น้ำกลุ่มนี้อาจจะติดขึ้นมาได้แต่กฎหมายเราสันนิษฐานว่าถ้าติดขึ้นมาแล้วพี่น้องชาวประมงปล่อยโดยพลันคือปล่อยโดยเร็วนะครับ ก็จะไม่เป็นความผิด แต่ในวรรคแรก พี่น้องชาวประมงนะครับจะต้อง เป็นผู้ต้องรับความ เสี่ยงที่จะต้องไปพิสูจน์ว่าคุณปล่อยโดยจำเป็นเพื่อช่วยชีวิตนะแต่ถ้าเป็นวรรคสอง เขาไม่มีความผิดกฎหมายเราสันนิษฐานโดยสภาแห่งนี้รับรองเขาเลยว่าถ้า ติดเรือ นะครับ แล้วก็หรือติดอวนแล้วปล่อยสัตว์น้ำโดยพลัน ถามว่าข้อเท็จจริงจะเกิดขึ้นยังไง เช่น ฉะเชิงเทราซึ่งปากแม่น้ำบางปะกง ทุกปีฮะโลมาจะวิ่งเข้ามากิน ปลาดุกทะเลกินปลากด นะครับอยู่ปากแม่น้ำบางปะกงซึ่งแหล่งนั้นก็เป็นแหล่งทำการประมงของพี่น้องชาวประมงจำนวนมาก นะครับที่ต้องวางอวนทั้งอวนติดตาหรือเครื่องมืออื่นๆ กรณีที่โลมาหลงเข้าไปในปากแม่น้ำบางปะกง แล้วอยากจะช่วยโลมาตัวนั้นออกมา ถามว่า พี่น้องชาวประมง กรณีที่นำขึ้นเรือไปเจอพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้มีหลากหลายมาก จะทราบดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่หลากหลายถ้ากรมประมงเราทราบดีแต่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนี้มีหลากหลายจะรู้เจตนานี้ไหมความเสี่ยงอยู่ที่พี่น้องชาวประมงเขาก็เลยไม่ช่วยไม่ปล่อย ผลนี้จะกระทบกับสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมประกอบกับ นะครับโทษตามที่ท่านสว เมื่อกี้ได้นำเรียนว่าหนักแล้วกรณีที่เป็นความผิด แต่ยังมีโทษทางปกครอง ที่อยู่ในมาตรา114 วงเล็บ 9 นะครับกำหนดให้เป็นโทษร้ายแรง เมื่อเป็นโทษร้ายแรงให้คณะกรรมการมาตรการปกครอง ตามมาตรา 112/1 ต้อง อาจจะสั่งเพิกถอนพักใช้ใบอนุญาตเขาทำให้เขาขาดสิทธิ์ที่จะมีใบอนุญาตทำการประมง อีก ในรอบการประมงถัดไปท่านจะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้กฎหมายได้ยึดโยงกันจำนวนมากฉะนั้นกรมประมงนะครับโดยได้นำไปเสนอในชั้นสสมองว่ามาตรานี้ควรจะต้องใส่วรรคสองไว้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวประมงซึ่งปัจจุบันก็ต้องชมเชย นะครับท่านจะเห็นคลิปดังที่ปรากฏได้เข้ามาช่วยสัตว์ทะเลทั้งเลี้ยงลูกด้วยนมและสัตว์หายากอยู่แล้วแต่ใส่วรรคนี้ไว้เพื่อมิให้เป็นบทพิสูจน์ของเขาต้องไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งกำหนดไปเลยว่าถ้าทำในลักษณะนั้นเขาไม่เป็นความผิดครับก็ขอเรียนท่านประธานและสวฉะนั้นผมเองในนามอธิบดีกรมประมงจึงขออยากให้ท่านสวทั้งหลายนะครับโปรดพิจารณาอันนี้และก็กลับมาดังเช่นร่างของสสครับกราบเรียนครับ